Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
นี่ก็เป็นต้มเห็ดนะคะ ต้มเห็ดธรรมดาธรรมดาของน้องโมนาเนาะ ก็ใส่พริก ใส่ซุปคนอร์ แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดอาจจะมองไม่เห็นนะต้มตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ใบมะกรูด ก็เห็ดที่หามาได้ทั้งหมดแหละ เมื่อวานกินไปแล้ว1ถ้วย วันนี้ก็จะเอามากินอีกเนาะ วันนี้ได้มีเวลา กินต้มเห็ดกับเพื่อนๆเนาะ โมนาจะกินแบบธรรมดาธรรมดาแบบนี้แหละค่ะ ทำแกงอย่างอื่นยังไม่เป็นน่ะเนาะ เป็นแค่อย่างนี้ ใส่น้ำ ซุปคนอร์ ชูรสรสดี ใส่ลงไป เกลือ ใส่ลงไป ใส่พริกสดลงไป กินน้อยแซ่บน้อย กินมากแซ่บมากอะเนาะ โอเค เราไปกินแกงเห็ดด้วยกันนะคะ ต้มเห็ดไม่ใช่แกงเห็ด บีบมะนาวก่อนดีกว่าเนาะ แซ่บๆหนอ แซ่บๆหนอ มะนาวแซ่บๆ ตักต้มเห็ดเลย ช่วงนี้มีฐานะ กินเห็ดอ่อนๆไปก่อน กินเห็ดอ่อนๆ ดูสิ อ่อนๆยั่วๆจ้า อ่อนๆยั่วๆจ้า โอ้ ต้มเห็ด ต้มเห็ดจ้ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโมนาพาแซ่บ by โมนาค่ะ วันนี้โมนาไม่ได้ขึ้นไลฟ์ โมนาจะมาชวนกิน แกงขี้เหล็กกับต้มเห็ดเนี่ย ต้มเห็ดที่เราไปหามา โอเค ก่อนจะชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้องโมนาด้วยนะคะ ถ้าจะให้น้องโมนาไปกินแกงเห็ดด้วย หรือจะให้น้องโมนาเอาเห็ดไปฝาก ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์หาน้องโมนานะ ไปกินข้าวด้วยกันเลย ไป ลุย
Alright, alright,
ลูกเรา กินเยอะเลยนะ มีเวลาสุดๆ อะไรนะ ไม่ได้ไลฟ์แม่ไม่ได้ไลฟ์ ทำวิดีโอกินอยู่ ก็คุยกับกล้อง คุยกับกล้อง เขาเป็นยูทูบเบอร์นะเขาต้องคุยกับกล้อง ยูทูบเบอร์ต้องคุยกับกล้อง
ทำยังไงดีอะลังเลอีกแล้วอะ
อะไรนะ
เขาเพิ่งโทรมาเลยอะ
อะไรนะ
ลังเลอีกแล้ว
เราตั้งใจจะไปทางนู้นเราก็ไปทางนู้น
แต่แมริออตก็เป็นแบรนด์ที่แบบนี่อยากได้ไง
แต่มาริออตมันอยู่ในกรุงเทพไม่ใช่เหรอ
ใช่
เขาโทรมาว่าไงมั่งอะ
เขาจะนัดสัมภาษณ์แต่นี่ก็บอกว่าเออเดี๋ยว confirm อีกทีขอแบบคิดก่อน เพราะว่าถ้าไปทำแมริออตต้องย้ายหอไปอยู่เซ็นทรัล เนื่องจากมันมีเลิกกลางคืนเลิกดึกด้วยอะไร นะครับ
ก็เอาที่เราชอบที่เราไหว
ไหวหมดแหละแต่ว่า อ๋อไม่รู้สิ เลือก
ไหวหมดแล้วอนุมันนัดสัมภาษณ์แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่อันนี้ก็จะนัดสัมภาษณ์เหมือนกันน่ะ แต่ว่ารู้สึกกลัวอะไรรู้ไหม
นี่แหละ พอเวลา
ยังไม่ค่อย
ฮะ
แม่
ว่า
อะไรนะ อันนู้นอ่ะนี่คิดว่าอะไรอ่ะ
มูเหรอ
จะไม่ค่อยเคร่งภาษาอังกฤษแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเคร่งนะแบรนด์ต่างชาติอ่ะ
มาริออตเหรอ
ใช่แมริออตแบงคอก
ไม่มันก็เป็นภาษาที่ท่องเที่ยวทั่วไปแหละแต่ครั้นี้เพียงแต่ว่า ก็รู้ๆอยู่ว่าเป็นอย่างนั้นก็มันก็ใช่อยู่แล้วแหละมันก็ต้องเคร่งภาษาแหละ
แต่อยากทำ HR เนี่ยแต่ว่าที่ได้มาคือ F&B F&B ก็เสิร์ฟไง ไม่รู้ว่าความก้าวหน้าในอนาคต F&B มันจะได้หรือเปล่า แล้วยิ่งติดด้วยเรื่องเพศด้วยโอ้โหคิดหนักเลย
อะไรนะ
เรื่องเพศอย่างเงี้ยคิดหนักเลยเพราะว่าเซนทาราไม่นี่เคยเล่าให้แม่ฟังแล้วนี่เรื่องเซนทารา ที่ ตอนแรกเขาก็อยากรับอะแต่เขาก็แบบ ไม่อยากให้อยู่ล็อกเกอร์หญิงเพราะว่านี่ยังไม่ได้แปลงเพศแล้วก็ไม่อยากให้ไปอยู่ล็อกเกอร์ชายเพราะว่านี่ทำหน้าอกมาแล้ว
อือฮะ
มาก่อน ก็เลยแบบพลาดพลาดเซนทาราไป เลยไม่ไปเซนทารา เซนทาราของป๊อปเหมือนนี่อะแม่ อันนี้ไม่ต้องไปลงนะตัดออกเด้อไม่ต้องไปลงหมดนะ
รู้แล้ว เขาไม่โง่ขนาดนั้นหรอก
เอาไม่ได้บอกว่าโง่แบบว่าเอออะไรออกได้ออกไม่ได้
อืมไม่เห็นขอบคุณเขาเลยเขาส่งกระตังไปให้อ่ะ
เห็นแล้วแชนเดียว
ไม่ขอบคุณคงขอบคุณค่าเลยนะ
ขอบคุณเนี่ย กำลังทำเขา
ใช้จ่ายเท่าที่ใช้จ่ายจริงที่เหลือก็ต้องเป็นค่าห้อง
ก็ใช้จ่ายอะไรบ้าง แต่ถ้าสมมติเอากรุงเทพเดี๋ยวคืนตังค่าเดินทางให้แต่ว่ารู้ก่อนนะอ้าวลังเลลังเล
คิดว่ามาริออตเขาภาษาแล้ว
แต่มันเป็นโปรไฟล์ให้เราได้ไงแต่ว่าไม่ยังไม่ ยังไม่ได้ไปสัมภาษณ์เลยไอ้นี่ไปละเขาเรียกว่าอะไรอะ คิดเยอะไปละ
ทำตัวสบายสบายอันไหนที่ใช่อันไหนที่ชอบใจเราก็จะบอกว่าใช่ชอบเราจะเอาตรงนี้ เราต้องถามใจเราว่าเราจะเอาตรงไหนอะ
รู้ไหมนี่สมัครอีกที่หนึ่งของแมริออทใช่ไหม แล้วเหมือนเขาย้ายเรซูเม่เนี่ยไปให้อีกที่หนึ่งของแมริออท
สมัครมาริออตอีกที่แต่ไปได้อีกที่เหรอ
ใช่เหมือนกับที่นั้นเต็มแล้วเขาก็เลยยื่นเรซูเม่
อ๋อเขาเออเขาก็เป็นอย่างนั้นเขาก็ในเครือเขาไง
แต่ไม่แน่ใจเขาได้อ่านเรซูเม่นี่ไหม อ่านไหมพี่สาว
เรื่อง
จะอ่านอะ อ่านเพราะว่าไม่รู้ไงบางโรงแรมเขาไม่ได้รับแบบอย่างเงี้ยโดยเฉพาะแบรนด์ใหญ่ๆอะก็เลยแบบลังเลว่าจะรับหรือเปล่าวะหรือให้ฉันหลอกฉันไปสัมภาษณ์ฟรีๆแล้วเดินทางกันไป เพราะว่ามีคนไม่มีอะไรมีประสบการณ์แล้วจากดุสิตธานี ตูโกโต
ฮัลโหล
ฮัลโหล ว่าไง โอ้น่าเกลียดอะทุเรศอะเอาย่องเหรอ ไม่บอกเลยแต่งหน้าสวย ไหน
หมูเรืออยู่ไหน ทำไมวันนี้แม่ไม่ขึ้นไลฟ์ไม่เห็นถามอ่ะ
นี่ก็ตอนแรกนี่วางเลยก็นึกว่าเออขึ้นไลฟ์หรือเปล่าวะ
เพราะว่าไปเยี่ยมหัวหน้าทำงานรอบบ่าย เขาไม่สบาย ไปเยี่ยมเขาหน่อยนึง หน่อยนึงคุยกันเป็นชั่วโมง พอกลับมาเสร็จก็เพื่อนบ้านอะที่เมื่อคืนนี้เขากังวลอ่ะ เขาอายุเยอะแล้ว แล้วเขาก็เหมือนกังวลนู่นนี่นั่น ความปลอดภัยของเขา ก็เลยแวะเข้าไปดูเขาหน่อยนึง
ดูคลิปน้องโมนาจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้องโมนานะคะ ขอบคุณมาก อย่าลืมติดกระดิ่งนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปของน้องโมนานะคะ ขอบคุณค่ะ